มาครบ4ไหม4คนเป๊ะนะฮะสวย ไม่มีใครขาดสักคนเอ้ยเดี๋ยวมันเดินเอาไปได้ไงวะ เฮ้ยเพื่อนไอ้นี่โปรว่ะมันโดดได้ด้วยมันทะลุประตูไปแล้วเฮ้ยทุกคนมันโปรทะลุประตูไปแล้วเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่ละเมื่อกี้มันโดดได้ด้วยทะลุประตูได้ด้วยเชี่ยโกงจัด แม่งไปดูแล้วไอ้เชี่ยนั่นมันไปดูแล้ว <laughs> มันไปแล้วเฮ้ยมึงรอบเดียวเพื่อนมึงเหงื่อโปรดิ ข้ากลับมาแล้วพร้อมกับตังค์ที่มีมูลค่าอยู่154 บาท ซื้ออะไรดี ถ้าให้ดีก็คงจะเป็นไฟฉายนะซึ่งผมคิดว่าผมขอไม่ซื้ออะไรแล้วกันนะเพราะว่า ผมไม่อยากซื้อนะใช่ <laughs> ผมไม่อยากซื้อนะไม่อยากซื้อนั่นเองไปพร้อม ซึ่งครั้งนี้ผมกะว่าจะมาเล่นจนถึง จบเกมนั่นเองใช่ถ้าเป็นไปได้นะก็อยากให้มันจบเกมอยู่หรอก ซึ่งให้เราก็ไม่น่าจะจบหรอก <laughs> ถ้าจะติดอยู่ที่ด่านสัก50หรือเปล่าผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วผมโดนฟิชเจอร์ฆ่าไปนะเพราะว่า ผมสู้มันไม่ได้นั่นเองใช่ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยไม่รู้ว่าฟิชเจอร์ต้องสู้ยังไงแต่ครั้งนี้ผมรู้แล้วว่าต้องเก็บรหัสผ่าน และรหัสผ่านมันอยู่ตรงไอ้ตู้ตัว L นะใช่ไอ้ตู้ตัว C นั่นเองใช่นั่นแหละ โอเคเอาเป็นว่าเราได้ชิลนะฮะ โอ้น่ารักเลยนะมันเกิดข้างหลังมากเลยเกิด ตรงนี้วะ กุญแจไม่ผ่านโอเคเปิดหากุญแจแป๊บ โอ้สะดุ้งตาย คุณเจอทิโมธีอะไรฟะ ความรู้ใหม่แล้วนั่นน่ะ <laughs> ความรู้ใหม่เฮ้ยไปเช็ค ของดี อ๋อเพราะกระตามพลังเพื่อนเยอะๆมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะอ๋ออย่างนี้เนี่ยเข้าใจละ รอด้วยเพื่อนข้ากำลังวิ่งอยู่ด้วยความเร็วสูงสุด speed boost เอาละ งั้นผมมีคนตายวะ มันมาแล้วผมไม่มีตู้ซ่อนด้วย มันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้วมาแล้ว จุกเสือ โอ้โหทรยศขอจอง <laughs> ทรยศอ้าวโทษนะเพื่อน ข้าแย่งตู้จะไปเหรอ พอดีว่าข้าวิ่งมาหนีมันมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วอะ ข้าก็รู้ว่าข้าวิ่งหนีมันทันได้ไงไม่รู้แต่ข้าวิ่งทันนะมันเปิดไม่ได้วะอ๋อ คันหูจังวะเดี๋ยวเกาแป๊บเอ้ยเดี๋ยว หาแป๊บ เมื่อเกลือไปแม่งหาเขากันเขาเกาหูหน่อยก็ไม่ได้เลย <laughs> ไม่มีเวลาเกาหูเลย เสียมันเจออายแล้วนะ นั่นไงว่าแล้ว โอ้แม่งอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ได้อยู่ ว่าแต่คนเหลือน้อยมั้ยน่ะ ทำไมคนแค่นี้วะเอาจะอยู่3คนด้วยวะ ผมได้กินผีวะได้กิน เดี๋ยว แม่ง โอ้โหแล้วแม่งมาตรงห้องนี้เรียบร้อยครับผม แตกสึ แม่งมาอะไรตรงนี้วะ ไม่มีตู้สักใบ ไม่นะข้าแตกสึเทค2ข้ากลับมาแล้วเพื่อตังค์174 บาทเพิ่มไป20 บาทนั่นเองเอาเป็นว่า น่าสนุกชิลอยู่ได้อยู่ ไป ไฟแช็กสวย เดี๋ยวนะอ๋อตกใจหมดไม่มีคนมาแล้ว โอเคสีฟ้ารัช โอเคสีฟ้ารัชได้อยู่ขอแค่ไม่เจอบูธผมน่าจะชิลแหละ <laughs> พอดีว่าผมไปอ่านระบบของเกมมานะว่ามีสัตว์ประหลาดตัวไหนบ้างนะที่สามารถฆ่าผมได้ ตอนนี้ผมก็เลยค่อนข้างจะชิลมากๆเลยนะ เสียงอะไรอะเสียงคุณนะ เสียงคุณนะเสียงนี่แหละเสียงปืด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 เนี่ย คุ้นมากอะผมรู้สึกได้ว่าไอ้โหมดได้เก่งนะเนี่ยทุกคน ใช่ผมได้กลิ่นวะไม่มีใครอยู่กับผมทุกคนเลยมีแค่น่าอยู่อะ ตอนแรกเข้ามา3ตายเป็น1ก็ถูกแล้วหนึ่งแค่นี้ <laughs> เฮ้ยชิปเป่งละ เฮ้ยไปถึงตู้10ในหลายๆรอบ เดี๋ยวก็ชินนั่นแหละเจอความตายไปครั้งที่10เอ้ยแม่งโดนลัชฆ่า2รอบติดเลยอ่ะแล้วเหมือนจะตายคู่ด้วยนะ <laughs> มันจะตายคู่ มาครบเซต4คน เหลือ3อีกแก <laughs> ว่าจะเจอคน4คนสักหน่อยเหลือ3ตลอดเลย ตัง200 บาทโอ้ยแม่งตังโคตรเยอะอะซื้อได้ดีวะ ไม่ซื้ออะผมว่าผมเก่งพอที่จะมั่งซื้อนะ เออ เออ เดี๋ยวนะ เสียงอะไรวะ เอาฝนมั้งแล้วเพื่อนมึงมาเดี๋ยวเพื่อน อยู่ครบ3คนดิวะเพื่อน อ๋อตัวแกบน เฮ้ยเมื่อกี้จะเช็คปะ สวยไฟแช็ก กำไรละเปิดตู้อย่างเงี้ย <laughs> อ่ะจองตู้เลย มาแล้ววิ่งมานู่นเลยเห็นหน้าตั้งมาเลยอะ <laughs> หน้าตั้งมาเลย อันนี้ไง ดันเพื่อนมาเพื่อนรวมตัวอ่ะเพื่อนมันไปแล้วนี่วะ ใช่ไหมนะช่วยใจได้ป่าวะ ห้องไหนวะ ห้องนี้หรือเปล่าเออห้องนี้ผิดห้องนี่เพื่อนไปหมดแล้ว โอ้โห ชัดเลยอะ มีตู้อื่นปะ เปิดเช็คอยู่ครบมั้งโอเค ครบทุกคนนะ ครบปะ อยู่ครบนะ แล้วมันเงียบๆว่ะ อยู่ไหนกันอะเอามันไปกันแล้วนี่หว่า เพื่อน เพื่อน เหลือสองแล้วเพื่อน เหลือสองคนนะทำไมเหลือสองคนนะเพื่อน เดี๋ยวเหลือหนึ่งแน่เลยเพื่อน ยังไม่ถึงดันนั่นเลย50เลยเพื่อนมันไปหมดแล้ว เพื่อนเกลี้ยงเราจะเปลี่ยนแล้วรู้สึกระแวงใจคอไม่ดีเลยเว้ย นี่สโลว์กันเหรอ อะไรอ่ะ นี่เข้าสารอะไรกับเพื่อนนั่นเนี่ยแต่เพื่อนทำข้าต้องลำบากอย่างนี้ได้ยังไงกัน เหลืออะไรละอย่างสองอยู่ทำไมไม่ผ่านมาทำมันอ๋อ อ๋อมันโดนกิจพามาเหรอ ได้ <laughs> โดนกิจพามานะเอ้ยได้อยู่แสดงว่ามาส่งถึงที่เลย ดีมากเพื่อน โอ้มาแกมืดตึบ เอาละใกล้แล้วเสียงเออมาไฟตู้เจ้าตู้เพื่อนตู้ อ่ะเพื่อนไปไหนแล้ววะเป็นศพไปแล้ว หน้าต่างมาแล้ว ทุกคนเหลือผมคนเดียวแล้ว บ้าจริงเพื่อนเป็นศพไปแล้ว แล้วยังไม่ถึงด่าน50เลย ศึกหมดแล้ว <laughs> เป็นศพกันหมดแล้ว โอ้แม่เจ้าได้ฆ่าตัวคนเดียวเนี่ยหลอนเหมือนกันนะ มาละใกล้จะถึงไอ้นี่ละมันชื่ออะไรวะเซกปะ โหแม่งมืดตึบเลย อ๋อพอดีเลยเว้ย แต่ได้ชัวร์เลยซิกมาจะได้ชัวร์เลยซิกมาแน่ๆเลยได้กลิ่นซิกมาเลยอะตอนเนี้ย ใช่ไหมซิกได้กลิ่นซิกวิ่งมาเลยวะตอนเนี้ยมาละ ตึกตักตึกตักตึกตึกตึกมาแล้ว มันจะไปผิดตู้ปะน่ะ อ๋อถูกอยู่ถูกอยู่ ไม่ใช่ตู้ผิดทางไม่ใช่ผิดตู้ผิดทาง สวยนิ่ม ชิล เฮ้ยมัน โอ้ยตกใจมันเสียงมันวิ่งไม่หยุดเลย ที่ข้ากำลัง เล่นอยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจบ่มีใครช่วยเลยสักคนเดียวโอ้แม่เจ้า โอ้แม่สาวน้อยถึงจะไม่พยายามตู้ก็ดีเหอะแต่ว่ารับไม่ได้จริงๆว่ะ ยังไงก็รับไม่ได้จริง โอ้มืดตึบอีกแล้ว เอ้ยกดผิด ไม่ใช่ตู้สินึกว่าประตูออกมา โอ้ยา2 ขวดเลย49แล้ว เอาละทุกคน เสียงไม่นำมาก่อนเลยอะ ปึ้ง ดิบไปแล้ว ย่อ คิดยกจ้วงแทง หาหนังสือนะฮะ ข้างก่อนผมเจอทุกเล่มแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันรหัสคืออะไรใช่ไหมครั้งนี้ผมจะรู้นะว่ามันคือ มันจะมีบอกให้นะฮะอยู่ที่ โต๊ะตรงนี้นะฮะ แล้วมันมองไม่เห็นนะ figure ที่มองไม่เห็นนะผมจำได้ผมอ่านมาแล้วผมตายไปแล้วหนึ่ง <laughs> มันมองเห็นแต่มันได้ยินเสียงแล้วเสียงตู้ก็ได้ดีเหมือนกันนะ โอ้ตัง ถ้ามันมากั้นแล้วมันประตูนั่นมันได้ยินเสียงตู้อะไรอย่างงี้ต้องระวังนิดนึงนี่รหัสผ่านคือนี่นะฮะ คือ ห้าเหลี่ยมสี่ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมดาวสี่เหลี่ยม x นะฮะใช่ห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมดาวสี่เหลี่ยม x อะไรประมาณนี้แหละ แต่ถึงจะเล่นไปรอบหนึ่งแต่ก็ยังหลอนอยู่ด้วยเนี่ยทำเล่นไป ถึงจะรูปมันมองไม่เห็นแต่ก็หลอนอยู่ดีอะ <laughs> รูปมันมองไม่เห็น มันเดินตรงกลางซะส่วนใหญ่น่าจะปลอดภัยอยู่ถ้ามันเดินอย่างเงี้ยผมเสียวมากเลยตอนมันวิ่งตึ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 งเนี่ยก็นึกว่าเห็นผมแล้ว แม่งเอ้ยมันจะวิ่งได้เหรอวะ <laughs> จะวิ่งมันได้อะไร โอ้หนึ่งเล่มแล้ว สี่เหลี่ยมคือ5นะฮะเยี่ยมมีอีกไหมหนอแถวนี้ ไม่มีแล้ว จริงๆมันมีไม่ได้เกิดนะคือถ้าเกิดผม มี figure เนี่ยเข้ามาใกล้ผมเนี่ยแล้วบอกเข้าตู้เนี่ยมันจะมีรูปหัวใจอะไรขึ้นอยู่ให้มันกด QE อะไรอะผมไปอ่านมา <laughs> ผมไปดูในเน็ตมาใช่ มันจะไปทางไหน มันเลี้ยวทางนั้นโอเคปลอดภัย ใช่ซึ่งผมคิดว่าด่านสุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้นะคือมันมีถึง50ด่านนะผมเอ๊ะมันมีถึงกี่ด่านนะ100ด่านป่ะผมจำไม่ได้อะ ผมจำได้ว่ามันมีด่านที่100เลยนะมันมีตั้ง100ด่านเลยเหรอจริงจังปะเนี่ย พูดจริงอะ100จริงเลยเหรอ บ้าน่ะเขาจะเล่นไหววะ มันใช้5ผมเพิ่งจะเจอแค่3เองอะเออเอาเฮ้ยตาย กำลังนั่งชิวๆ <laughs> กำลังนั่งดูชิวๆเลย บ้าเอ้ย คุณถูกฆ่าโดย figure อีกแล้ว มันอาจตาบอดแต่ประสาทสัมผัสอื่นของมันเหนือกว่าคุณมากไม่ข้านั่งอยู่เฉยๆแล้วมันเดินมาชนฉันนะหัก <laughs> ฉันนั่งอยู่เฉยๆเอง คุณถ้าคุณจะเดินใกล้ๆมันอย่าลืมที่จะคลานไว้ไม่ฉันคลานแล้วเมื่อกี้ฉันนั่งเลย บ้าจริงข้าตายแล้วเหรอเนี่ย เออตังค์กระ300 บาทแล้วเว้ย มาครบ4ไหม4คนเป๊ะนะฮะสวย ไม่มีใครขาดสักคนเอ้ยเดี๋ยวมันเดินเอาไปได้ไงวะ เฮ้ยเพื่อนไอ้นี่โปรอ่ะมันโดดได้ด้วยมันทะลุประตูแล้วเฮ้ยทุกคนมันโปรทะลุประตูไปแล้วเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่ละเมื่อกี้มันโดดได้ด้วยทะลุประตูได้ด้วยเชี่ยโกงจัด แม่งไปดูแล้วไอ้เชี่ยมันไปดูแล้ว <laughs> มันไปแล้วเฮ้ยมึงรอบเดียวเพื่อนมึงเหงื่อโปรดิ <laughs> มันจะโปร เฮ้ยมันโปรทุกคน โปรจริงนะมันโดดข้างกำแพงเลยเมื่อกี้น่ะ ดีไหมจะได้วิ่งเร็วหน่อยเพราะจะได้วิ่งเร็วดีแล้วมัน speed boost ชัดเลยมันมีโปร <laughs> ทุกคนมันมีโปรมันทะลุไปแล้วมันทะลุไปแล้ว นั่นไง นั่นเดี๋ยวนะเมื่อไหร่วะเนี่ยต้องมาไหนอะ ต้องทำอะไรอะ ต้องทำอะไรต้องทำไงคือตัวอะไร ไอ้โปเว้ย <laughs> ไอ้โป <laughs> ไอ้โปเว้ยเด้อ มันทำผมเจอไอ้นี่มันเปิดประตูแล้วมันเจอ โหทุกคน ดูสี่คนดิ มีแบบแต่ละคนนี่ skin อย่างตึงอะแล้วมีอีนูบอยู่ตัวนึง <laughs> อีนูบตัวหนึ่ง skin นี่ก็โง่ตัวนึง รู้สึกแย่จังเลย เฮ้ยแต่อย่าถูก noob ตัวนี้เลย noob ตัวนี้มันตึงนะบอกก่อนนะ ไปถึง50ไปนะบอกก่อนนะ noob นี่มันเก่งนะ ไอ้พวก skin เยอะเนี่ยเดี๋ยวอย่าตายก่อนนะ <laughs> พวก skin เยอะ ตาม300นั้นโอ้โหดูแต่ละคนดิ แม่ง skin แต่ละคน ไอผีผมว่าไอผีนี่มันจะหาง่ายแล้วนะเจอผีบ่อยมากเลยไอผีเนี่ย <laughs> เจอบ่อยๆ เดี๋ยว เหลือ2 คน แล้วมันไปไหนอะ แล้วมันเจอค่าดันบอสด้วยนะแล้วกูสู้กับบอสได้อีกอะ จริงจัง มาเหอะมึงไม่ได้วิ่งไปตอนนั้นนะประตูได้แบบกูมองอยู่นะ ประตูได้แบบมึงเข้ามาเลยนะ มึงเปิดประตูน้ำมันในนี้เลยนะ เปิดประตูเปิดอย่าวิ่งมาเลยนะ วิ่งมาสิ ไอ้พวก skin เทพเท่าไหร่มาไปไหนมาพวก <laughs> skin เทพ เลยกูสู้คนเดียวกันนะ อ้าวมันเปิดเอตบัตเลย ทุกคนผมเดี่ยว บอสอีกแล้วอะ อะไรอะมันต้องเดี่ยวกันอีกแล้วเหรอ ผมสามารถจะเจอคนเล่นถึงด่านนี้ด้วยกันแต่สุดท้ายก็เท่านั้นอะ มันเป็นก็ความฝันและความหวังที่จะมี คนเดียวตลอดอะ <laughs> พวก skin เทพมันไปอยู่ไหนหมดวะ แต่ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดีอะ เจอโปรอะเฮ้ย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 มันทรงไม่ค่อยดีนะอย่างเงี้ย โอเคไปนู่นนะนี่ก็จะมาซอกนี้ ตั้งชื่อว่าเจอโปรได้ไหมทุกคนน่าสนใจนะถ้าเกิดเจอโปรอะแบบเดินทะลุประตูแล้วก็ทำภาพ insert ทะลุประตูไปนะเอ้ยผมว่าสวย คนดูน่าจะเยอะนะ <laughs> คนดูน่าจะเยอะ โอเคตอนนี้เคลียร์เอาเคลียร์ไม่เจอตัวอะไรเลย โอเคมันเดินมันคงไม่เดินย้อนสอนกลับมาใช่ไหม คงใช่แหละ ผมว่ามันเจอเฟเจอร์จนจะกลายเป็นเพื่อนของนั่นแหละ <laughs> จะกลายเป็นเพื่อนมันเลยนะเจอบ่อยเหลือเกิน เจอคนเดินตลอดเลยไม่มีใครเจอเป็นเพื่อนผมเลยแย่จังตั้งแต่คนนั้นที่มันพาผมมา50อะเมื่อ part ที่แล้วอะ คนเดียวเลยที่มันสามารถพาผมแบกมาได้แล้วก็ ไม่ชนะใช่แล้วก็แพ้นั่นเองใช่กันนั่นแหละคนนั้นเลย เฮ้ยมันจะบังหนังสือบัง เฮ้ยใช่มาบังแล้วมันก็มองไม่เห็นเว้ย ไปไหนอะ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันชนผมเดี๋ยวถอยก่อนมันจะมองไม่เห็นแต่มันชนได้ <laughs> มันมาชน เดี๋ยวคุณได้ของทราบดีที่เลยที่ดีแล้วมันอัปเกรดไม่ได้เหรอไม่ใช่มันต้อง infusion ได้เหรอ อยู่ไหนอะ โอเคเปิดตู้นี่มั้ง ยาสวย ผมจำได้ว่าตอนนี้มันคือ safe zone ไม่ใช่เหรอ มันคงไม่มีมาตอนนี้มั้งถ้าเกิดผมนั่งอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ยินเสียงอะมันไม่น่าขึ้นมาหรอกจริงๆ พระพานคือ x ห้าเหลี่ยม o สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมผมมีสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมแล้ว O ก็มีแล้วมีครบหมดเลยวะเหลือ x กับสี่เหลี่ยมนะฮะโอเค x กับสี่เหลี่ยม หาสิ น่าจะอยู่ข้างบนหมดเลยนะฮะใช่ ไม่งั้นเขาต้องย้อนสอนกลับไปหมดเลยว่ะโอเคค่อยๆย้อนกลับไปทีละเล่มแล้วกันเผื่อจะพลาดอะไรไปนะเช็ค สองรอบเพื่อความชัวร์ เสียงมันใกล้ๆมันชนมาวะโอเคไม่มาโอเคได้อยู่ เอ้ยเสียงมันใกล้ๆนะมันชนผมเนี่ย เอ้ยมันมาชนมาแล้วมันวิ่งก่อนมันชนผมวิ่งก่อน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 ด่วนเลย ถอยทัพเต็มกำลัง คนมาตรงนี้ใช่ไหมโอเคได้อยู่ เช็คใหม่ผมพลาดไปเมื่อกี้ต้องรีบวิ่งมาเดี๋ยวมันชนผม <laughs> ต้องรีบวิ่ง เช็คอีกรอบโอเค ไม่มีชัวร์ มาฝั่งนี้ใหม่อีกรอบ เออ เอ้ยมันอยู่สูงขนาดนี้ด้วยเหรอผมไม่ได้เช็คสูงขนาดนี้ด้วยดิ พลาดป่าวะชิบเป่งแล้วผมไม่ได้เช็คสูงไว้อะผมเช็คแค่ต่ำมันเลี้ยวไหนโอเคผมไปแยกนู่นนะยังไม่แยกเดี๋ยวผมนะ สวยเจออีกเล่มหนึ่ง เกือบพลาดไปแล้วนะ เดี๋ยวมันไปไหนมันไปแยกไหน คันจมูกอะเกาแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งชนผมนะ มันทำอะไรอยู่นั่นอะอย่ามันจะวิ่งมาตรงนี้ดีกว่า ถอยรอเลย เออมันทำอะไรอะ มันทำอะไรมันอะ มันติบักเหรอแล้วแขนไม่โคตรยาวด้วยนั่นอะ แขนโคตรยาวเฮ้ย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  ไปที่ก่อนเดินเดินเดินก่อนเร็วๆเลย โอเคน่าจะได้อยู่แหละ โอเคได้อยู่ เออพอรู้มันมองเห็นมันเริ่มไม่น่ากลัวหน่อยวะปกติแบบ ลุ้นสุดขีดเลยอะ เอ้ยมันมาใกล้แล้วนั่นเอ้ยมาใกล้แล้วถอยก่อน มันคงขึ้นบนใช่ไหมโอเคขึ้นบนเดี๋ยวเรามาลงมาก่อน มันน่าจะเหลือข้างบนอีกสามเหลี่ยมมั้งครับข้างล่างหมดแล้วนี่ใช่ไหมชัวร์แล้วเนี่ยโคตรจะชัวร์เลย เพราะว่าเกิดขึ้นแล้วมันลงมายากนะ โอเคอย่ามาซ่อนนี่เป็นอันโอเค โอเคได้อยู่ไม่มีโอเครีบไปฝั่งนู้นก่อนประตูอยู่ฝั่งนู้นนะรีบไปก่อน มันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวจะไปไม่ทันนะรีบไปเลยก่อนผมจำได้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดปลอดภัยนะไม่มีทางที่มันจะเดินมาแน่นอนผมจำได้ตรงเนี้ย ใช่ผมจะทำให้มันเดินมานะครับขอเช็คหน่อยแล้วกันรหัสผ่านคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาได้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  มันเดินมาได้เหรอมันจะได้ข้างหลังมันไม่เดินมาดิ เอ้ยมันเดินมาจริงเหรอ ข้างก่อนมันไม่เดินมาเลยอะตอนผมเล่นอยู่คนเดียวอะตอนผมไปเปิดแอปดูตัวช่วยอะ ใน <laughs> ตอนดู Google อะมันไม่มีโอเคครบ8เล่มแล้วนะ ดังนั้นจุดต่อไปจนมุมได้แหละน่าจะปลอดภัยสุดแล้วนะ ถ้าจะพี่เขาต้องเขียนเอาไว้นะว่ามันมีอะไรมั่ง มันเขียนยังไงวะแท็บปะมันเขียนยังไงอะจำไม่ได้อะ x คือ1นะ ไม่ได้1คือ x ไม่ผิด x คือ5 O คือ7โอเค แล้วก็สามเหลี่ยมคือ5แล้วก็สี่เหลี่ยมคือ1โอเค ครบแล้วมันจะเลี้ยวตรงนี้หนึ่งแยก ตามสูตรเดิมอะไรเฮ้ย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  มันจะมาซ่อนนี้ไปเนี่ยถ้ามันมาซ่อนผมชนเนื้อเนี่ย โอเคลงแล้วได้อยู่5 4 7 5ที่เปลี่ยนอะไรวะ1ป่ะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ ซ่อนดิตรงไหนเดียวตรงนี้ละตรงนี้ได้มั้ง ไม่ชนไหมใช่ไหมตรงเนี้ยมันถอยไม่ได้แล้ววะ มันอย่าเลี้ยวมาแล้วมันเลี้ยวออกนู่นนะอย่ามาตรงนี้นะ มันคืออะไรนะ สี่เหลี่ยมอ๋อมันสี่เหลี่ยมแนวนี้ ผมไม่มีว่ะ ถ้างั้นก็คงมีวิธีเดียวคือมั่วนะใช่มั่ว เดี๋ยวมองถูกแหละ5 4 7 5ระแวงไว้ถอยก่อนทำไมเดินไม่ได้วะ เฮ้ยทุกคนติดบั๊ก เดี๋ยวติดบั๊ก ชิบเองละติดบั๊กทุกคน เดินไม่ได้ เอามันติดอยู่ด้านนี้ว่ะ ตกใจหมด5 4 7 5 9 5 4 7 5อ้าว หายไปแล้วอ้าว ชู่อย่าส่งเสียงดังเชียวนะคุณหลบหนีออกจากห้องสมุดโรงแรมได้ <gasps> โอ้ข้าผ่านแล้วเพราะว่าข้ามั่วผ่านนะนี่ <laughs> ข้ามั่วผ่าน ไม่ก็เชื่อ <laughs> เดี๋ยวผมต้องลำบาก หมุนอีก มา ซิก2รอบในเกมเดียว ได้อยู่เอ้ยมันเร็วขึ้นไหมเนี่ย คิดเองมั้งเราคิดเองแหละ <laughs> คิดไปเอง เฮ้ยเอาวันนี้อ๋อน่าจะถึงข้างหลังมั้งโอเค เอ้ยเสียงมันใกล้มากเสียงมันโคตรใกล้อ่ะ ผมไม่ได้พลาดแต่นั้นนะ พอเลย92แล้ว โอเคหมด ไปซะ ปุงปังปุงปังนำพยานเข้ามาเลย93แล้วทุกคนผมจะไปเจอ ด่านสุดท้ายแล้วด่านนึง100แต่ผมว่ามันไม่น่าผ่านได้ว่ะจริงๆผมน่าจะกลัวจนยอมแพ้ไปซะก่อน <laughs> ยอมแพ้ไปซะก่อน ไฟกระพริบ เฮ้ย ทุกคนเสียงใหม่ ชี่ ambush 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 อยู่เวรกรรมแล้ว ambush มา เด้งกลับไป กลับมาอีกเป็นครั้งที่2คุณรอดจาก ambush ambush ฉันรอดจาก ambush ได้อะ ไม่อยากเชื่อ97แล้ว98แล้วทุกคน98แล้วอีกแค่หนึ่งเท่านั้นทุกคนมันจะไป99แล้วมันก็จะ100แล้วผมจะต้องไปสู้กับด่านบอสอะที่ผมไม่อยากไปเจอคนเดียวเลยอะ เฮ้ย99แล้วคนโอ้โหตอนนี้คัสซึไม่ตีใหญ่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้า เมื่อกี้ผมไม่ได้เสียงเมื่อกี้เนี่ยแบบ ผมหันไปจะไปเปิดตู้หน่อย <laughs> จะมาเปิดตู้ โอ้ตอนนี้คลาสสิกแม่งจ่อแล้วอะไม่ไหวแล้วแต่ต้องทำเฮ้ยมึงรีบเปิดจังเฮ้ยเฮ้ยเอ้า มึงรีบเปิดประตูจังวะกูยังไม่ถึงทำอะไรเลย <laughs> รีบเปิดประตูก็หลอนโอ้โหนี่อะไรแกพิษเหรอ ห้องนี้ปลอดภัยเปล่าผมขอไปคลาสสิกได้ป่าวะ เพราะวันนี้น่าจะปลอดภัยมากทุกคนผมขอไป ตีคลาสสิกแป๊บนึงนะ <laughs> ตีคลาสสิก โอเคทุกคนเหมือนเกมยังอยู่ดีนะ แต่ว่าเต้อัดมากี่ทีแล้ววะเนี่ย โอ้ทุกคนอัดมาแล้ว1 ชั่วโมง ผมว่าเกมนี้คงต้องแบ่ง2 part นะทุกคนนะใช่ ต้องแบ่ง2 part แน่ๆเลย โอเคได้อยู่แต่ตั้ง1 ชั่วโมงแล้ว ตึงจัด ถ้าจำไม่ต้องเปิดที่ก่อนนะใช่ปะ ถ้าเกิดไปดูคนอื่นมา ต้องการกุญแจ มันนิ่งๆเอ้ย เอาแล้วแอมไม่ใช่ฟิกเจอร์มันโดดมาแล้วใช่ปะมันทำอะไร มาแล้วมันยิมนาสติกยิมนาสติกมาแล้ว มันยิมนาสติกมาแล้ว เฮ้ยขอตู้ อ้าวไม่ทัน ทุกคนผมตาย ตอนที่สุดท้ายของเกม จุดแคบๆให้มันรู้เสียงเต้นของหัวใจได้ง่ายขึ้น โอ้ คุณต้องซ่อนจนกว่าพระเจ้าไปจากห้อง ผมตาย หลังสุดท้ายตอนที่100 3,100 บาทโหเงินเยอะจัด รอดหนึ่งประตูที่100